ครับผมสวัสดีครับพบพอครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม วันนี้หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านก็ว่าจะมาลองหมื่อปืนแก๊ปให้เบิ่งครับผม จะมาจูดใส่มือให้เบิ่งคือยังเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับผม ก็พอดีได้โอกาสเอาอันนี้มาให้พี่น้องพี่นุ่งเฮาเบิ่งนำพร้อมครับ ตัวนี้เป็นของฝากจาก เอฟ ซี ครับโอ้ เรียกว่า เอฟ ซี แล้วเนาะครับเนาะเอิ้นพี่น้องพี่นุ่งซะเนาะคันเอิ้น เอฟ ซี คือมันอยู่มันไกลมันห่างกันโพดเนาะเอิ้นพี่น้องเฮาล่ะสิคือกว่าผมว่า ก็คือของฝากมาจากอันพี่น้องนี่แหละครับ ผู้เพิ่นติดตามผมนี่แหละ ได้มาจากอัน พี่น้องทั้งบึงกาฬครับผม หนองคายก็ได้แยกออกมาจากบึงหนองคายจังหวัดหนองคายล่ะ เขาแยกมาเป็นบึงกาฬเนาะก็สิมาแก้เบิ่งเลยครับจะแม่นอิหยังล่ะนี่ แฮงอยู่แคมป์โขงมันแม่น ฝากยาบ้าว่าจักเราไม่นุ่มบ้านป้ายากอีกเด้ว่างงานกันนี่เลย มาครับมาเบิ่ง อิหยังล่ะนี่ อืม มันฝากมาให้เนาะครับเนาะมาเบิ่งมันก็มาเบิ่งรุ่นตัวน้ำพร้อมกันเท่านี้ล่ะ เห็นกับฝากมาให้ นุ่มบ้านป้าก็ว่าสิซื้อเอาเพิ่นก็บ่เพิ่นก็ว่าโอ้ยให้ซื้อเพิ่นว่า ก็เลยจังได๋ก็ได้ฝากมากับลุงบ้านป้าก็ว่าเออ ถ้านั้นผมสิให้ราคาอันนั้นเด้อเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็บ่เอาเงินนำเนาะ เพิ่นก็เห็นนี่ล่ะ เห็นปืนแก๊ปหนุ่มบ้านป้าล่ะมักเพิ่นว่า มาเบิ่งครับสิได้อิหยังมาให้หนุ่มบ้านป่า สาจักหน่อยเด้อครับ อืม อืมมาห่อนที่สบาย มันห่อระเบิดมากว่าจะออก ครับผม เปียกออกมาจักหน่อยเลย ครับฝากขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ไอ้ใช่ทั้งหมดเนาะเห็นหนุ่มบ้านป่านี่ครับ เขาคุ้ยครับ <laughs> บ่แม่นเขาคุ้ยครับเขาเอิ้นว่าคะแนงบ่คะแนงบ่ เอาง่ายๆคือเฮ็ดมาจากเขางัวเขาคุ้ยล่ะครับมันเป็นแนวใส่มือเนาะ เป็นแนวใส่หมื่อปืนแก๊ปครับผมแต่ถ้าเอาครบชุดน่ะมันจะเป็น มันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าคะแนงนี่คะแนงบ่หรือคะแนงเอาเอิ้นหยังก็ ว่ากันครับ นี่แหละครับมันจะเป็นคะแนง อันนี้ก็คือสิบ่มีมือหรอกครับหนุ่มบ้านป้าบอกว่าอย่าเอามือมาเด้อก็เลยว่า เชื่อมันเป็นอย่างมากเนาะเพราะว่าเรื่องมือนี่ก็มันเป็นอย่างล่ะ เป็น วัตถุระเบิดบ่หรือหยังก็บ่รู้ล่ะหนุ่มบ้านป่าเอาออกเด้อมือเทื่อนเป็นหยังมาสิยากมากเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าก็บ่ทันได้รู้เรื่องกฎหมายครับเนาะ มือนี่เนาะคันแม่นพวกเขาเฮ็ดบั้งไฟ เขาเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดมือเขาเจ้าต้องได้ขอใบอนุญาตบ่ผมก็งงคือกันอยู่ผมก็คิดอยู่ถ้าแม่นใครมีความรู้เรื่องนี้ก็บอกผมไม่ได้ครับเขาตำมือนี่มันสิผิดกฎหมายบ่นอ คันผิดนี่พวกเฮ็ดบั้งไฟเขาเจ้าก็สิบ่ผิดนำบ่หนุ่มบ้านป่าก็คิดอยู่หรือมันมีกฎหมายแบบ เกี่ยวกับพลุดอกไม้เพิ่งอิหยังประมาณนี้บ่ก็บอกหนุ่มบ้านป่านำแน่นะครับคอมเมนต์บอกนำแน่ นี่แหละครับเป็นคะแนนเนาะ ปกติมันต้องมีตะกร้อ ใส่ม่อนครับใส่ฝอยมะพร้าวแล้วก็มีเป็นของน้อยๆนะครับ เออใส่ลูกตะกั่ว อันนี้ก็บ่งามปานใดดอกครับเพราะว่ามันเป็นของปูของมูลของมั่งเพิ่นเนาะหนุ่มบ้านป่าก็ฝากขอบใจเพิ่นหลายๆครับฝากขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอ้ายชายทั้งบึงกาฬเนาะ นะครับผม อันนี้ก็เป็น นะครับผม นี่จุกนี่พ่อพี่เนาะ อันนี้ก็เป็นฝาปิดครับผมอันนี้ก็เป็นซัดครับผม แต่ถ้าเห็นให้งามๆนี่นะตัวนี้ก็คือว่าก็เฮ็ดเป็นของของมูลของมั่งเพิ่นเนาะปืนเพิ่นบ่ยังแล้วเพิ่นว่าก็มีตัวตัวนี้แหละที่ให้หนุ่มบ้านป่ามา เห็นปืนแก๊ปหนุ่มบ้านป่าครับมักครับ นี่แหละ ปกตินะ ผมเห็นนะนะอันที่งามๆเขาแกะสลักน่ะมันสิประมาณ สองพันครับรวมเบิดตะกร้อรวมเบิดยังก็สิสุดสามพันพุ่นนะอันเขาเฮ็ดมาใหม่สมัยคุมื้อนี่งามครับแกะลายแกะหยังนี่ คะแนนนี่ แต่ตัวนี้นี่เพิ่นเอาให้ซื่อๆครับ เพิ่นเห็นว่ามันเพิ่นบ่มีปืนแล้วล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอานี่มาให้ ฝากขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ครับผมเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าก็พอดีตำมือแล้วครับผม สิมาลองให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะสิมาจูดใส่มือลองเบิ่งก็คือเคยเว้าไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าไปขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้เอามือที่เฮ็ดแล้วใหม่ของหนุ่มบ้านป่าเนาะครับพอดีได้จังหวะเลยเพิ่นฝากมาให้ก็เอาใส่ในคะแนนเรียบร้อยครับผมจังสิสมจริงมะ หนุ่มบ้านป่าก็สิเอาใส่ มือเรามือบ่มีหยังนะครับ มือบ่มีหยังเด้อเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าเซ็ตให้นั่นก่อน นี่ครับก็สิเอามือ แม่นเล็กน้อยเล็กหยังมักเบิ่งก็จะลอกเลียนแบบเด้อครับ ครับผมมือครับผม มือนะบ่ฮู้ว่ากล้องสิโฟกัสบ่ครับ ครับหนุ่มบ้านป่าก็สิมาจูดใส่มือให้เบิ่งคือเคยเว้าไว้ ถ้าแม่นเล็กน้อยเล็กหยังถ้าแม่นผู้ต่ำบ่ผ่านก็อย่าสิมาจูดใส่มือลองเบิ่งนะครับถ้ามือไหลมุดนี่ห้วยมือโพกเด้ มือสอดเด้ ครับผม โอ้ยกล้องบ่โฟกัสเนาะเอ้าเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกล้องหน้าครับเอาใส่ในไทยเอามือครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผม แต่มีขี่จังหน่อยอยู่ครับแต่เราเป็นผลหรอกครับผมเบิ่งแล้ว ครับผม หนุ่มบ้านป่าก็ใส่ซ้ำอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ นี่ใส่ของเก่าแล้วมันสิโพ่งบ่ คันแม่นเล็กหน่อยเล็กหยังมาเบิ่งก็จะลอกเลียนแบบเด้อครับคันมือว่าผ่านนี่ห่วยมือโพ่งมือหยังเด้ ครับผม เนาะครับเนาะมือเนาะมือมือบ่ได้มีหยัง ครับผม ประมาณนี้ครับมีขี่เล็กน้อยสูตรนี้ตำไม่ค่อยดีปานใดแต่ก็ลองเลยครับผม เอาใส่อีกเทื่อนึงครับ เพื่อเป็นการการันตีเนาะกล่องมาโฟกัสบ่ นี่ละใส่ของเก่าเลยละ นี่แหละครับก่อนนุ่มบ้านป้าจูดในงานที่ก็อยากให้พี่น้องเฮานี่ล่ะเห็นควันเห็นหยังมันขึ้นนะเดี๋ยว ที่จูดแล้วสิว่าให้ฟังมือแนวอะไรมันดีบ่ดี อยากให้มันเห็นควันเห็นหยังนะเพราะว่า ถ้าเป็นควันเป็นหยังขึ้นปุ๊บเหมือนสิตุ่มลูกว่าตุ่มลูกก็สิจูดมองอากาศนิ่งๆครับก็ได้จูดในเฮือนนะ ครับผม กล่องบ่โฟกัสนี่ครับ สามเทื่อครับบ่โพ่งครับ นี่แหละครับ จูดใส่มือนี่ มาหนุ่มบ้านป้ากับที่เว้าบ้านเอาถูกบอกคนพี่น้อง ครับผมคันหมื่อปืนนะครับ หมื่อปืนน่ะ เฮ็ดจังไดมันก็แตกครับผมว่าแต่มันบึ้มขึ้นมาเฮ็ดจังไดก็แตกแต่ถามว่ามันสิดีบ่ดี มันสิดีบ่ดี มันสิต้อมบ่ต้อมนะครับแม่นตามตำราตำหยังเพิ่นเนาะมันก็อาจบ่คือกันปืนปืนแก๊ปนี่มันหลายปัจจัยครับผม คันยังคนก็ว่ามือจุดพุบแล้วมันเป็นขึ้นไปแนวเป็นควนขึ้นแนวนี่ คือโฮมโพนี่เพิ่นว่ามือกับตุ่มลูกผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะหุ่นเคยมากวนแต่มันก็หลายปัจจัยครับทีแน่คือปืนบ่ล่างล่ะ คันถามว่าเอาไม้หยังนี่หนุ่มบ้านป่ามักที่สุดก็คือไม้มะคังครับผม อันยิ่งอันยิ่งแตกเบิดครับว่าตะบึ้มแบบนี้แต่ถามว่าไม้อันไหนมันสิยิ่งแล้วมันน่านเปือน่านหยังนี่ก็คือ จากที่ลองเบิ่งแล้วไม้บักพริกไม้หยังไม้หยังก็สู้ไม้มะคังบ่ได้ครับสู้ไม้เนื้อแข็งไม้มียางบ่ได้นะ สู้ไม้เนื้อแข็งมือไม้มียางบ่ได้ เนี่ยยิ่งจังไดก็แตกเบิดครับแต่ต้องเอาแบบว่าขันยิ่งวังขันต้มขี้เกียจบ่สุกนี่ห้วยตามโป่งนี่ก็ ยัดไปจากลงแล้วพี่น้องเขาเอิ้นว่ามันเปื้อนเป็นน้ำเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังสิมา อันเฮ็ดตำให้เบิ่งครับเนี่ยคนก็ไปว่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บจูดให้มันเต้นด้วยกันจังไดมันก็เต้นพี่น้องว่าประมาณนี้เต้นเบิดแต่ที่จูดใส่มือเนี่ยผมก็ว่าหน่อยคนนะ นี่จูดแต่สุดนี้บ่ค่อยดีปานใดดอก เอาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างกับสิลองให้เบิ่งอีกเขาผูกออกไปมันตายได้นั่น ตายได้นะ นะสิลองอีกเทื่อนึง เป็นพิษศาสตร์ คือสีดำแล้วพี่น้องเอาขางนี่ก่อน ถ้าแม่นผู้ใดมาเบิ่งเล็กน้อยหรือผู้ใดมาเบิ่งก็จะลอกเลียนแบบเด้อครับบ่แม่นแนวลอกเลียนแบบเด้อนี่มือมือบ่ดีนี่มือโค้งเด้อผมสิบอกให้ คันมือไล่มดคือมือหัวบั้งไฟนี่ย้ายแท้ ครับผมมือบ่มีหยังนะครับ ครับผม บ่ค่อยดีปานใดดอกสุดนี่ ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็จบไปเนาะครับจบไปส่ำนี้เนาะคลิปหน้าไปยิงนกยิงหนู ก็จังว่ากันครับ เออลืมบอกตัวกับน้องอันหนุ่มบ้านป่าขอฝากช่องน้องช่องนุ่งไว้นำแน่นะครับน้องไส้หลาครับเด็กในซุ่มนี่แหละครับอืมตัวท็อปในซุ่มครับ ชื่อช่องว่า อิหยังก็หนุ่มบ้านป่าให้ตั้งให้เพิ่นหนุ่มหน้ามน คนเมืองเพชรครับผมเด็กในซุ่มครับน้องในซุ่มครับเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นไว้อยู่ดอกว่าเป็นช่องไหนช่องไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็ขอคำกล่าวว่าสวัสดีครับเอออย่าเพิ่งสวัสดีพี่น้องหนุ่มบ้านป่าลืม ลืมเว้าตัว ปืนน่ะหนุ่มบ้านป่าบ่เป็นสร้างเด้อครับบ่ต้องทักมาถามหนุ่มบ้านป่าหนุ่มบ้านป่าบ่ได้เฮ็ดขายครับผมบ่ได้เป็นสร้างครับผมแล้วก็บ่ฮู้จักความครับผมบ่ได้เป็นสร้าง หมื่อปืนนี่ที่จูดให้เบิ่งนี่ก็บ่ได้มาเฮ็ดขายเด้อครับแค่ที่ตำเองนี่ก็ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆครับมันต้องเคี่ยนเป็น สองสาม ชั่วโมงตำจนเป็นแป้งเป็นหยังอีหลีเบิดเด้จังได๋หนุ่มบ้านป่าบ่ได้เฮ็ดมือขายเด้อหนุ่มบ้านป่าแค่มาจูดให้เบิ่ง อ่า หนุ่มบ้านป่าแค่มาจูดให้เบิ่งบ่ได้ขายมือบ่ได้ขายหยังบ่ต้องทักมาถามว่าหนุ่มบ้านป่าครับถ้าทักมาเล่นมาคุยกันก็ ทักไปเพจอันนั้นแหละครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านก็ใส่เสื้อลายทหารนี่แหละครับเล่นอยากทักมาคุยมาเว้ามาโมโหเว้าโมหัวม่วนหนุ่มบ้านป่า เออคุยกันก็ทักไปเพจนั่นแหละครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านล่ะครับผม ไปแล้วอีนี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไปแล้วล่ะเอาเอาลองอีกเทื่อก่อนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียดเหงื่อออกก่อน มีเหงื่อบ่ได้เด้อพี่น้อง งานเข้าเล่นมือโพงเนี่ย จูดจักเทื่อสี่เทื่อละ นี่ละก็จูดใส่ห้อยเก่าเลยละ ครับผม ครับนี่แหละเขาเอิ้นว่ามือพูดเป็นวงกลมขึ้นไปเลยแบบอากาศนิ่งๆครับโอ้ เป็นวงกลมขึ้นเลยครับ คันว่ามือตุ่มลูกมันสิประมาณนี้เห็นไหม ไปแล้วครับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับ